ขับรถไม่ดีแบบนี้ผู้หญิงขับแน่ๆ นี่คือการตีตราความเป็นผู้หญิงที่ยังคงมีในปัจจุบัน แต่แนวคิดนั้นควรเปลี่ยนไปได้แล้ว เพราะในโลกปี สองพันยี่สิบห้า นี้ผู้หญิงเปลี่ยนจากคนนั่งมาเป็นคนขับรถ หลายคนขับรถเก่งและขับรถได้ดีมากเสียด้วย แต่กับพวกเธอเหล่านี้แค่ขับรถเก่งอย่างเดียวคงไม่พอ เพราะพวกเธอมีความกล้าหาญที่จะท้าทายกับความเร็ว แรงของรถในสนามแข่ง และใช่ค่ะ พวกเธอคือนักแข่งรถอาชีพ ที่ได้พิสูจน์แล้วว่าเมื่อผู้หญิงนั่งอยู่หลังพวงมาลัยรถแข่ง พวกเธอก็พร้อมจะซิ่ง คว้าชัยกลับมาและเทได้ไม่แพ้ผู้ชาย
Hi, my name is Adele.
สวัสดีค่ะ ชื่อแคทนะคะณัฐนิช ลีวัฒนาวรากุลค่ะ
Uh, what first sparked what first sparked me in racing is that uh, my dad was a racing driver, and he is still a racing driver currently in Malaysia. And we started to go go-karting, and then we started to win, uh, play go-kart a little bit more, and that's how we got into racing. And I got to race back in, uh, Malaysia about three years ago. Here I am back in Thailand for the race. Yeah.
ที่มาแข่งรถอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยที่บ้านด้วยคุณพ่อเคยมีการแข่งโกคาร์ทมาก่อนสมัยเขาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีการชักชวนกันมาขับรถลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบครอบครัวที่ชอบทำกิจกรรมกันอยู่แล้ว
My first experience in track was actually really nice. As for my first time in the category, I was actually really scared, but at the same time, I had very high expectations of myself. And, um, I qualified first place, and I finished second in my, in my first race because, uh, it was also my first time experiencing, so it was quite, quite fun. It was quite fun to begin with.
คือจริงๆแล้วการเข้ามาแข่งรถอะค่ะคือจุดที่ทำให้แคทรู้สึกว่าแคทชอบกับมันนะคะน่าจะเป็นจุดที่แคทรู้สึกว่าตอนแรกอาจจะแค่ชอบเฉยๆพอทำไปสักพักหนึ่งเราก็เริ่มทำให้มันเกิดรายได้ขึ้นทำให้มันเป็นอาชีพจริงๆได้อะค่ะตอนนั้นก็จะเริ่มรู้สึกว่าค่อนข้างจริงจังกับการแข่งรถมากยิ่งขึ้นแล้วสนามไหนที่น่าจดจำเหรอคะแคทขอเป็นแบบสนามต่างประเทศละกันทุกสนามที่ไปแข่งต่างประเทศค่อนข้างน่าจดจำหมดเลยเพราะว่ามันเป็นการแข่งแบบเปลี่ยนสนามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในไทยสนามแข่งอาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอาจจะมีแค่บางแสนกับสนามช้างถ้าสนามในไทยที่แบบน่าจดจำสำหรับแคทก็เป็นสนามบางแสนค่ะเพราะว่ามันเป็น street circuit แล้วก็เป็นสนามที่แบบปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว
เป็นผู้หญิงในวงการที่สังคมมองว่านี่เป็นกีฬาของผู้ชาย แน่นอนว่าจะต้องเจอกับความกดดันและความท้าทายอยู่ไม่น้อย แต่ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอถ้าเราไม่ยอมแพ้ เหยียบคันเร่งแล้วซิ่งไปให้สุด
I wouldn't say that there will be a big challenge because it's all the same for men and women. But, uh, actually, I don't think there's any challenges <laughs> here. We just have to do our best as well. Yeah, fight stronger as well. Don't think that women can't race as well. You're always, the track is always open for men and female. And don't be scared thinking that this is a male-dominated industry, but women can do as well. Yeah.
ช่วงแรกๆก็ท้าทายค่ะ ช่วงแรกๆก็กดดันว่าเหมือนแบบกลัวว่าคนอื่นเขาจะมองว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วจะทำไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ แต่พอแข่งมาสักพักนึงเรามีผลงานมากขึ้นนะคะมันก็ทำให้คนอื่นเขาเอ่อเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงมากขึ้นว่าเอ้ยผู้หญิงคนนึงก็สามารถแข่งรถได้เหมือนกันพอเราใส่หมวกทุกคนแล้วเราทุกคนก็เป็นนักแข่งเหมือนกัน เรามีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการแข่งทั้งหมดค่ะ ถ้าเป็นอุปสรรคในการเป็นผู้หญิงเลยคาดว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคจากเพื่อนที่แข่งรถด้วยกันอาจจะเป็นอุปสรรคจากจิตใจตัวเองมากกว่า ถ้าเราไม่เข้มแข็งพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ การกดดันรอบๆด้านก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกลัวก็ได้ ปัจจุบันนะคะทุกกีฬามีทั้งมีทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชาย แล้วก็ณทุกวันนี้อะค่ะ กีฬาเพศหญิงค่อนข้างเข้ามามีบทบาทในวงการมอเตอร์สปอร์ตค่อนข้างเยอะค่ะแคทคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอะค่ะ เราควรมีความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเรามั่นใจในตัวเองอะค่ะ ไม่ว่ากีฬาอันไหนแล้วจะเป็นเพศไหนเราก็น่าจะทำได้ดีเสมอ
เห็นสาวๆกับรถสุดเท่แบบนี้แต่จริงๆพวกเธอมีรถในฝันที่อยากขับกันด้วยนะคะ เป็นรถอะไรไปดูกัน
Porsche.
ลัมโบกินี
และนี่คือ The INNERVIEW เรื่องราวของนักแข่งรถสาวบนสนามแข่งที่เต็มไปด้วยผู้ชาย ที่พวกเธอไม่ได้แค่ขับรถ แต่นี่คือความฝันที่พวกเธอพร้อมจะพุ่งทะยานไปกับมัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ TNN World ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ